สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาเล่น TikTok นะคะแต่หนูถ่ายไม่ได้ทุกคนแต่ไม่เป็นไรเราถ่ายอ่ะเพลง เฟกออนเรียบร้อย อ่ะแป๊บนึงนะหนึ่งสองสาม เอาไม่ได้ยินเสียง อ๋อถ่ายอยู่ มาจินาโตลงฮะ มาจิราโตลงฮะมาจิราโตลงฮะ ฮะนานาชิโกโน มามา ยาฮะโป โปโปโป ยากะยาฮะโป ฮินานาชิโกโน มาเปยาฮะโป โปโปโป มาจิยาฮะโป โปโปโป มาจิราโตลงฮะ โอเค เจ็บ ตัวแม่ใน TikTok เลยนะคะ ทุกคนมาเลยทุกคนมาดูช่องนี้เยอะๆนะ โอ้โหแม่งเยอะจัง เจ็บ เจ็บ
จะเป็นยังไงถ้าลิกาจังหยิบขนมไม่ได้
อันนั้นนะคะ อะไรนะคะอันหนึ่งสอง
ข้าวแกงกะหรี่ที่มาจากทีมวันพีซวันนี้มาอยู่กันที่คาซิยาได้ค่ะว่าเขา collab กับวันพีซเป็นเมนูอาหารสุด create ของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางบอกเลยว่าแฟนวันพีซอย่างฉันจะพลาดได้ไงต่อยลูฟี่ไปหนึ่งแมตช์ซึ่งที่ร้านก็จะมี2เมนูเป็นเมนูเนื้อชอปเปอร์และลูฟี่ไม่ใช่เมนูลูฟี่ก็จะเป็นข้าวแกงกะหรี่คัตสึเป็นข้าวสีเหลืองจากฟักทองญี่ปุ่นซึ่งมาพร้อมกับแกงกะหรี่รสกลมกล่อมได้ความหวานจากน้ำแอปเปิ้ลต่อไปเมนูโทนี่โทนี่ชอปเปอร์ white sauce ครีมเห็ดคัตสึข้าวสีชมพูมาจากสตรอเบอรี่ซึ่งมาพร้อม
ทุกคนเห็นไหมดูทุกวันเลยสนุกมาก
สมบัติของฉันเหรอ ถ้าอยากได้ก็ไปเอามาสิ ฉันเอาของทุกอย่างบนโลกไปไว้ที่นั่นหมดแล้ว นี่คือคำที่โรเจอร์พูด
เป็นการ์ตูนแก๊กที่เทิดทูนวันพีซทั้งเล่มวันนี้จะมารีวิวหนังสือ2เล่มนี้ ซึ่งตัวละครหลักก็จะมีชื่อเหมือนตัวละครในเรื่องวันพีซอย่าง2คนนี้ที่ชื่อนามิและลูฟี่ก็จะโดนเพื่อนๆคนอื่นแซวตลอดแต่นามิในเรื่องก็จะดูชอบให้คนอื่นล้อว่าชีแอบชอบลูฟี่ค่ะและตัวที่เบียวที่สุดในเรื่องเลยก็คืออูซบวันๆก็คืออูซบจะไม่ทำอะไรเลยนอกจากเทิดทูนวันพีซสื่อรักวันพีซก็จะเป็นแบบ2เล่มจบนะเป็นผลงาน spin-off ของวันพีซได้คุณไดกิอิฮาระที่ได้รับอนุญาตจากอาจารย์โอดะมาแต่งบอกเลยว่าสาวกวันพีซอย่างเราต้องจัดเป็นการ์ตูนแก๊กที่เทิดทูนวันพีซทั้งเล่มวันนี้จะมาและนี่คือกองเสื้อผ้าวันนี้ฉันได้พิกาชูมาแต่มาในรูปแบบของเครื่อง
การ์ตูนน่ารัก
เลือกตัวละครในวันพีซที่ชอบมีทั้งเพศชายเพศหญิงรวมหมดแล้วทุกสิ่งในเอฟเฟกต์นี้ เริ่มต้นกันที่ตัวพ่อตัวลูกขอเป็นตัวลูกละกันเซฟขาแดงกับคุณยายพันปี ขออนุญาตเลือก มาทุก
โอ้โห เดินมาเห็น อะไรวะ
ที่จะดันมาก็เห็นเจ้าอยู่ใกล้ๆแต่บอกกล้าเข้าไปทักไอ้คนนี้บ่เจ้าสู้แต่มาตา
บลา
บลัก
แอร์
ใครทำข้อสอบเสร็จแล้วก็ลุกออกไปได้เลยนะครับ เริ่มทำข้อสอบได้ทำเสร็จแล้วครับ กูยังไม่ทันเขียนชื่อเลย ใครทำข้อสอบเสร็จแล้วก็ลุกออกไปได้เลยนะครับ
สวัสดีว่าอะไรนะ
หนูมีแฟนแล้ว
ได้เหรอขอบ
ฮะ
นี่คือสระอี เอาฮอนฮุกมาใส่ อ่านว่าหออีฮี นี่คือสระอี เอาต่อเต่ามาใส่ อ่านว่าตออีตี นี่คือสระอี เอาปอปลามาใส่ อ่านว่าปออีปี นี่คือสระอี เอากอไก่มาใส่ อ่านว่ากออีกี นี่คือสระอี เอา11 11มาใส่ วันที่ 11 เดือน 11 นี้โลตัสสาขาใต้สุดของเรามีโปรโมชั่นอะไร ติดตามตอนต่อไปนะคะ บ๊ายบาย นี่คือสระอี เอาฮอนฮุกมาใส่ อ่านว่า
บัสบัส
สวัสดีนะครับเดลิง
และนี่ก็คือเหล่าหนุ่มโสดของสตู SPD
มาเตียตะลองฮะ นี่จ้าหนูถ่ายคลิปอยู่
อุ้ยจริงอ่ะ
เออแต่ไม่จริงได้ไง ก็ดูสิ ซอสหนึ่ง
อันนี้นม ใช่ไหม เราชอบแอบกินนม
หนูก็ชอบเหมือนกันนะ
ที่มันจะเป็นผงใช่ปะ
ใช่มันอร่อยมากเลย ขี้ข้างที่หนูต้องตัดต่อด้วย
จริง
เดี๋ยวเล่นตา เล่นแค่ถ้าเล่นนี้เสร็จก็จะ ไปตัดต่อ ไปตัดต่อ
ไปเรียน
ไปตัดต่อ
ไปเรียน
ไปตัดต่อ
เรียนเรียน
ไปตัดต่อ
เรียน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 
ไม่ จึ๊บอุ๊ยเอาโถ พี่ มาสิครับก็มาก็มาค่ะ ที่เสียงแค่นี้ โอ้ยเล่นเสร็จแล้ว
กาลครั้งหนึ่ง
นี่คลิปนี้ก็จบแต่เพียงแค่นี้ค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ